Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับก็สวัสดีครับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้วนะครับ เย็นๆนะครับ ที่บ้านแพ้ว พามาดูผลงาน สีฟานหน่อยนะครับ จากการผ่าแม่หูแดงครับ กับพ่อเมืองชน จูเนียร์นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่3ก็ประสบความสำเร็จนะครับ หูก็ขาวเต็มใบแล้วครับ แล้วก็เก็บไว้ตัวหนึ่งครับ นอกนั้นก็แบ่งไปหมดนะครับ ตามเพื่อนมาดูนะครับ แม่เขานี่ สายหูแดงนะครับ ผมผ่ามาชั้นที่3แล้วครับ กับพ่อหูขาวใหญ่นะครับ ก็ได้หูขาวเต็มใบนะครับเหลือตัวผู้ไว้ตัวเดียวครับ ตอนนี้แม่มัน ทับอยู่กับเหล่าเสือภูพานที่เป็นหูขาวใหญ่เต็มใบนะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ ส่วนเจ้านี่ก็ ขันเสียงดีครับ ลงตัดดีนะครับ ขาวเต็มใบแล้วนะครับก็ฝากติดตามผลงานไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้ว นะครับ เอาไว้ด้วยนะครับ ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นลูกของ เมืองกาญจูเนียร์ นะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ ก็หูขาวใหญ่เต็มใบเหมือนกันนะครับนี่ครับ สวยๆหน้าตาหล่อๆนะครับ นี่ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ กับเราไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้วนะครับสองหนุ่มนี่ครับ ยังมีวิ่งเล่นอยู่อีกนะครับ ยังไม่ได้เปิดแบ่งนะครับ สองตัวนี้เดี๋ยว ใครสนใจเลยผมเปิดแบ่งครับ นี่ครับ เนี่ยสวยๆนี่ลูกของเมืองกาญจูเนียร์นะครับ ลูกของเมืองกาญจูเนียร์ นะครับ สำหรับวันนี้ไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้วก็สวัสดีครับ